มาดูทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำที่จะต้องบริหารจัดการน้ำโดยตรงก็คือ
ค่ะ
สทนชเนี่ยนะฮะคุณจารุพันธ์
อืม ค่ะ
เขาก็ใช้แผนการบริหารจัดการลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำน่านป้องกันปริมาณน้ำจากจังหวัดแพร่เพื่อให้กระทบต่อพื้นที่ด้านล่างอย่างที่ผมบอกกำลังไหลมามวลน้ำไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกสุโขทัยน้อยที่สุด
ค่ะ
แล้วก็แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงให้เกษตรกรเนี่ยเร่งเก็บเกี่ยวให้ทันเวลานะครับโดยเรื่องนี้นะครับทางด้านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชเนี่ยได้เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำภาคเหนือว่าสทนชจะใช้การบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำน่านเพื่อป้องกันและลดผลกระทบอุทกภัยซึ่งมวลน้ำอย่างที่เราได้กล่าวกล่าวกันแล้วนะคุณจารุพันธ์ว่ากำลังจะไหลลงมาแล้วตอนนี้นะฮะไหลลงมาเรื่อยๆนั่นนะครับ
ค่ะ เพราะน้ำไม่ไม่หยุดนิ่งนะเขาก็ต้องเคลื่อนตัวตลอดเวลาค่ะ
แน่นอนครับนะฮะโดยเฉพาะพิษณุโลกสุโขทัยเนี่ยเขาวางกำลังกันเต็มที่วางแผนรับมือกันเต็มที่แหละโดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจของพิษณุโลกสุโขทัยสำคัญเลยนะครับตัวเมืองสุโขทัยเองก็เหมือนกันเพราะว่าปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจากแพร่เนี่ยด้วยการผันน้ำไปยังลุ่มน้ำน่านกรณีปริมาณน้ำมาเหนือประตูระบายน้ำแม่น้ำยมบริเวณบ้านหาดสะพานจันทร์จะระบายน้ำไปทางฝั่งขวาคลองน้ำโจรในอัตราสูงสุดสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระบายน้ำไปทางฝั่งซ้ายทางคลองยมน่านในอัตราสูงสุดสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะระบายน้ำผ่านคลองยมสายเก่าในอัตราสูงสุดสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็มีการประสานการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมเพื่อแก้ปัญหาทางรถไฟที่กีดขวางทางน้ำที่เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำคลองยมน่านโดยการขุดเจาะขยายทางรถไฟเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้ดีขึ้นแล้วก็หามาตรการรองรับปัญหาด้านการสัญจรที่จะกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
รวมทั้งตรวจสอบสภาพความพร้อมของคันกั้นน้ำต่างๆส่วนของพื้นที่การเกษตรก็ให้ทางจังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยอันเนี้ยถ้ามามวลน้ำจากเหนือต้องผ่านจังหวัดพวกนี้ก่อน
ค่ะ
บ้านคุณจารุพันธ์ก็เหมือนกันนครสวรรค์
ใช่ค่ะ
ก่อนลงมากทมสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ทุกอย่างจะมารวมกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะแม่น้ำปิงวังยมน่านหลังจากนั้นก็เคลื่อนตัวผ่านมายังจังหวัดชัยนาท
นี่แหละครับ นี่แหละครับ ครับ อ่าครับ
สิงห์บุรี
นั่นแหละครับอ่างทองแถบนี้ลงมาที่กทม
เอ่อ สิงห์บุรีอ่างทอง แถบนี้ มาถึง ใช่ค่ะ
อยุธยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยุธยานี่เขามีทุ่งรับน้ำอยู่แล้วเหมือนกันแต่จะไหวหรือไม่ล่ะเพราะว่าถ้ามาเยอะขนาดนั้นนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
นะฮะทีนี้ในจังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยเองเนี่ยเขาก็ได้ร่วมกับกรมชลประทานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้ พื้นที่เสี่ยงต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้พี่น้องเกษตรกรน่าเห็นใจนะ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรต่างๆเนี่ยถ้าน้ำมาตูมเดียวจบนาคงนาข้าวอะไรต่างๆนี่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่น่าจะเขาเรียกว่าท่วมซ้ำซากเป็นประจำอยู่แล้ว
ปลูกไว้ ค่ะ ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยให้เกษตรกรในแถบจังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยจังหวัดนครสวรรค์ด้วยหลายๆจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ได้รับทราบเพื่อเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรให้ทันเวลาก่อนน้ำจะมามวลใหญ่
อืม
ลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นและก็สนับสนุนกำลังคนและเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องใช้เก็บเกี่ยวผลผลิตให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับแผนการผันน้ำเข้าสู่พื้นที่ทุ่งบางระกำจำได้นะครับทุ่งบางระกำที่จังหวัด นี่แหละครับ
พิษณุโลก
<laughs> ก็ได้มีการประเมินเบื้องต้นแล้วว่าจะผันน้ำเข้าทุ่งในระยะนี้เพียงประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เพื่อเตรียมพื้นที่รองรับปริมาณน้ำกรณีมีฝนตกหลังจากช่วงนี้เพราะว่าพยากรณ์อากาศเองเขาคาดการณ์แล้วว่า
อืมค่ะ
ยี่สิบห้า เป็นต้นไป สี่ห้า วันอีก เจ็ด วันเนี่ยระวังให้ดีอีก
อืม
ไม่ใช่ว่าจะหมดนะยังมีอยู่
ยังมีอีก
นะครับ
ค่ะ
ต้องระมัดระวัง